ซีรี่วันคืออะไร มีส่วนประกอบอะไร และสรรพคุณหรือคุณประโยชน์อย่างไรบ้าง ซีรี่วันจึงเป็นสารอาหารเสริม ที่ถูกคิดค้นโดยคณะแพทย์และนักวิศวกรรมนาโน จากประเทศเกาหลีใต้ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัย ซึ่งเป็นอาหารเสริมที่มีการผลิตแบบนาโนเทคโนโลยีโดยเฉพาะการใช้นาโนเจลมาห่อหุ้มสารอาหารอีกที ดังนั้นเมื่อเราดื่มซีรี่วันตอนท้องว่างร่างกายจะสามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้งานได้ทันทีเราจึงสามารถ เห็นผลจากการดื่มซีรี่วันภายในเวลาเพียง 1-5 นาที โดยสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ดื่มส่วนใหญ่จะเป็นผิวแดงด้วยเลือดฝาดตามใบหน้าและร่างกาย อันเนื่องจากซีรี่วันเข้าไปเพิ่มออกซิเจนในหลอดเลือด แต่อาการดังกล่าวจะหายไปใน 10-15 นาที วิธีรับประทานชงด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิห้องปริมาณ 50-80 ซีซี ครั้งละ 1-2 ซองวันละ 1-2 ครั้งขณะท้องว่างนอกจากนั้นผู้ที่ดื่มซีรี่วันเป็นประจำจะเกิดปฏิกิริยา Healing Crisis หรือที่เรียกว่าภาวะซ่านพิษ เป็นภาวะที่ร่างกายขับสารพิษออกจากร่างกายและซ่อมแซมเสริมสร้างเนื้อเยื่อขึ้นทดแทนเนื้อเยื่อเก่าเพื่อให้ร่างกายกลับสู่ภาวะปกติและมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นภาวะที่เกิดขึ้นในระยะเวลาสั้น โดยแต่ละคนอาจแสดงอาการแตกต่างกันไปตามปัญหาสุขภาพที่มีสรรพคุณหรือคุณประโยชน์ของซีรี่วันช่วยบำรุงระบบเลือดหัวใจทำให้เลือดและอวัยวะภายในร่างกายสะอาดเพิ่มออกซิเจนในกระแสเลือด ทำให้ระบบเลือดไหลเวียนได้ดีปรับระบบภาวะความดันโลหิตและโลหิตจางดีท็อกซ์สารพิษในหลอดเลือดตับและอวัยวะอื่นๆช่วยลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดและหัวใจ ช่วยบำรุงผิวพรรณและสร้างกล้ามเนื้อกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนในร่างกายทำให้ผิวขาวอมชมพูช่วยเพิ่มพลังงานลดการเหนื่อยล้าช่วยเผาผลาญไขมันเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระชับสัดส่วนลดไขมันส่วนเกิน ลดภาวะการเกิดโรคผิวหนังต่างๆเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศชายปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงพร้อมลดอาการปวดประจำเดือนและทำให้เส้นผมแข็งแรงลดการหลุดร่วงช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส ลดปัญหาริ้วรอยตื้นขึ้น ขาวกระจ่างใสมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงและยังสามารถยับยั้งเซลล์มะเร็งช่วยในการช่วยดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงได้ง่ายสำหรับคนทุกเพศทุกวัย 11 ส่วนผสมหรือส่วนประกอบหลักของซีรี่วัน 1 สารสกัดจากราสเบอร์รี่ประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมายเช่นแมงกานีสโพแทสเซียมแมกนีเซียมทองแดงและธาตุเหล็กช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ควบคุมความดันโลหิตและช่วยป้องกันการเกิดโรคต่างๆกรดเอลลาจิกยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลามทำให้เซลล์มะเร็งตายตามธรรมชาติโดยไม่ต้องทำลายเซลล์เสมือนการทำเคมีบำบัดผลไม้ที่มีสารอาหารต้านความชรา ต้านมะเร็งและช่วยให้ผิวพรรณดีขึ้น 2 แอลอาร์จินีนช่วยเพิ่มการผลิตไนตริกออกไซด์สำหรับออกกำลังกายขยายขนาดของหลอดเลือดและผ่อนคลายกล้ามเนื้อช่วยตอบสนองของภูมิคุ้มกัน และกระตุ้นการสมานแผลในร่างกายช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมชะลอความแก่ผิวพรรณเปล่งปลั่ง 3 สารสกัดจากทับทิมนวัตกรรมใหม่เพื่อการบำรุงลึกถึงระดับเซลล์ช่วยปกป้องผิวต่อต้านอนุมูลอิสระจากรังสี UV ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิว 40% จุดด่างดำและรอยแดงเลือนลง 80% ริ้วรอย ร่องลึกตื้นขึ้น 26% ผิวเรียบเนียน 30% ช่วยให้โลหิตไหลเวียนดีขึ้นทำให้ผิวขาวขึ้นลดริ้วรอยจุดด่างดำผิวเปล่งประกายและดูสดใสช่วยปกป้องผิวลึกถึงระดับไมโตคอนเดรียต่อต้านอนุมูลอิสระชนิดร้ายแรง จากรังสี UV ตัวการสำคัญของการเกิดริ้วรอยความหมองคล้ำและจุดด่างดำ 4 แอลกลูตาไทโอนทำให้ผิวขาวลดริ้วรอยจุดด่างดำเสริมภูมิคุ้มกัน 5 แอลกลูตามีนสารตั้งต้นสื่อประสาทของสมอง 6 แอลซีสเตอีนดีท็อกตับแอนตี้ออกซิแดนต์เสริมสร้างภูมิคุ้มกันชะลอความแก่เร่งผิวขาว 7 ผงถั่วเหลืองมีผลต่อการลดไขมันในเลือดโดยลดคอเลสเตอรอลรวม LDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลไม่ดีลดไตรกลีเซอไรด์และรักษาระดับ HDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลที่ดีจึงช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้ 8 แอลฟินินอะลานีนช่วยเรื่องความจำช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดช่วยขจัดสารพิษจากตับทำหน้าที่เสริมสร้างความตื่นตัวและความกระฉับกระเฉงบรรเทาอาการซึมเศร้า 9 สารสกัดบลูเบอร์รี่ต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากช่วยเรื่องระบบประสาทและสมองช่วยให้เซลล์ทำงานดีขึ้นบำรุงสายตา 10 ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ล้างสารพิษปรับสมดุลในลำไส้ 11 สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่อุดมไปด้วยวิตามินซีไฟเบอร์ธาตุเหล็กวิตามินเอซิงค์สารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆและกรดอะมิโนจำเป็น 8 ชนิดที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ได้ช่วยรักษาโรคเบาหวานโรคมะเร็ง และช่วยบำรุงสายตาผ่อนคลายอารมณ์และช่วยแก้ปัญหาสุขภาพอื่นๆ เลือกทานซีรี่วันกล่องสีแดงดีที่สุดได้ทั้งผิวพรรณได้ทั้งสุขภาพดีซีรี่วันเคล็ดลับสุขภาพดีผิวขาวสวย ด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติกว่า 1,000 ปีที่ชาวเกาหลีใช้ดูแลสุขภาพขับล้างสารพิษเห็นผลเร็วด้วยสารสกัดที่สุดยอดทรงพลังบวกกับเทคโนโลยีล้ำสมัยกลายมาเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายได้อย่างเห็นผล พร้อมดูแลผิวพรรณให้ขาวใสผมดกดำเงางามหุ่นเพรียว เมื่อดื่มซีรี่วันอาการดีท็อกจะออกมา 4 ทาง 1 ทางรูขุมขนคือขับออกทางเหงื่อ 2 ทางปัสสาวะปัสสาวะจะมีสีเข้มและข้น มีกลิ่นมากกว่าปกติ 3 ทางอุจจาระ 4 อาเจียนอ้วกผะอืดผะอมให้ดื่มน้ำอุ่น ตามมากๆดื่มซีรี่วันอาหารเสริมดีท็อกเลือดเพื่อผิวสวย ออร่าจากภายในสู่ภายนอก 5 นาที เพิ่มออกซิเจนในเส้นเลือด 15 นาที Healing Crisis หรือภาวะซ่านพิษ 20 นาที ซ่อมแซมเซลล์สร้างเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์เก่า 30 นาที ความดันคอเลสเตอรอลลดลง 1 วันหลับลึก 7 วันผิวลื่นใสมีออร่าตับทำงานได้ดี 15 วันหุ่นฟิตกระชับลดน้ำตาลในเลือด 30 วันสุขภาพดีทุกอย่าง
สั่งซื้อได้ที่คุณอรไทย แก้วศรีสัง เบอร์โทรศัพท์ 062 157 1884